สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ Facebook Fanpage ทุกท่านเลยนะครับผม สวัสดี FC ครับผม ผู้ที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องรถไถมือ2ร้านไอเด็กเตอร์อยู่ในขณะนี้ครับ วันนี้ครับพบกับผมร้านไอเด็กเตอร์กาฬสินธุ์พบกันช่วงเช้าๆนะผมของวันพฤหัสนะครับผม ที่ 29 นะครับผม ครับวันนี้ครับทางร้านก็มานำเสนอครับรถไถเข้าใหม่สดๆร้อนๆครับเป็นรถไถคูโบต้า L4508 นะครับผมตัวนี้จะเป็นรถ ตามสภาพนะผมเครื่องเกียร์ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะผมราคาเบาๆนะผมตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์2ชิ้นครับผม จะมีใบดันดินหน้าแล้วก็เป็นผานพวน6นะครับผม ตัวนี้ครับผมเป็น L4508 เครื่องยนต์4สูบนะครับผมพวงมาลัย power ขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel นะครับผม ตอนนี้เครื่องเกียร์ไม่เคยแกะนะครับผมรถเพิ่งมานะครับเพิ่งลงจอดนะครับ เนี่ยสีสันเดิมๆนะครับผมตัวนี้ เราขายตามสภาพนะครับผมราคาไม่แพงครับ ก่อน เราขายไปเลยส่งท้ายปีเก่านะครับผมราคาอยู่ที่ 195,000 บาทนะครับราคาอยู่ที่ 195,000 บาทนะครับ ตะแกรงมีนะผมรถเพิ่งมานะครับยังไม่ใส่นี่ตะแกรงเดิม 195,000 บาทนะครับผม บริการจัดส่งฟรี200 กิโลแรกนะครับ FC ท่านใดสนใจครับผมติดต่อสอบถามมาดูครับผม 0828740072 ครับ 0828740072 ครับผมตัวนี้น้ำไม่ดันนะผมน้ำไม่ดัน เครื่องไม่มีควันขาวนะครับผมยางดี4เส้นครับ L4508DT นะครับผม ครับ ชั่วโมงการทำงานก็อาจจะเยอะหน่อยครับผมประมาณ 5,000 นี่ครับผม เนี่ยฝาไฮเกียร์ไม่เคยตัดนะครับผมน็อตไม่เคยขยับนะครับตัวนี้ครับ ชุดสีสวยครับผม ชั่วโมงการทำงานนะครับผม อยู่ที่ 5,104 ชั่วโมงนะครับผม ไม่มีควันขาวนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเก็บเปลี่ยนซีลล้อซีลเพลาตั้งให้นะครับผม ซีลล้อหน้าจะมีรั่วนะครับ ซีลล้อหน้ารั่วล้อหลังไม่มีรั่วนะครับผมตัวนี้ ผานก็จะเป็นผานตัวนี้ครับเป็นผานพวน6นะครับผมผาน6มากับรถเลยนะครับผมชุด PTO นะครับ เฟือง PTO ทำงานได้ปกติก็จะมีซีลรั่วเดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่ายให้นะครับผม ซีลล้อหลังซ้ายขวาแห้งสนิทนะครับ ระบบไฮดรอลิกหลังนะครับผมขึ้นเร็ว ไม่ได้เร่งเครื่องนะครับผมขึ้นเร็วลงเร็วไม่มีร่วงนะครับผม ส่วนใบดันดิน่าขึ้นเร็วลงเร็วนะครับไม่ได้เร่งเครื่องเหมือนกันครับ ปั๊มดีครับผมตัวนี้ปั๊มดี ราคา 195,000 บาทครับผมเบอร์โทรติดต่อนะครับผม 0828740072 ครับ 0828740072 ครับผม ต่อไปเดี๋ยวเรามารับชม การทำงานนะครับว่ารถคันนี้มันใช้งานได้จริงหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเรามาลองดันดิน ทดสอบกำลังดูครับผม ครับตัวนี้ก็ระบบเครื่องเกียร์ดีครับผมเครื่องเกียร์ดีพร้อมใช้งานเลยนะครับผมระบบไฮดรอลิกดี four wheel ทำงานนะครับผม ราคาก็เบาๆครับ ราคาอยู่ที่ 195,000 บาทนะครับผม 195,000 บาทนะครับ ครับท่อนเดี๋ยวเราเปลี่ยนไทยน้ำมันเครื่องนะผมน้ำมันเครื่องให้กรองน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะครับผม ขายถูกๆส่งท้ายปีเก่าไปเลยครับผม 195,000 บาทนะครับผม FC ท่านใดสนใจครับก็ติดต่อเข้ามาสอบถามก่อนได้เลยครับผม 082 874 0072 ครับ 082 874 0072 ครับร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาใส่ท่อตัวนี้ให้ใหม่ใส่ท่อซิ่งให้ใหม่นะครับผม ล้างทำความสะอาดออกให้ใหม่นะครับผมแล้วก็จะมาเปลี่ยนซีลล้อซีลเพลาตั้งให้ใหม่นะครับผม ครับ ท่านใดที่โทรเข้ามาจองก่อนก็พร้อมจะส่งให้เลยครับผมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผม ก็ฝาก FC นะครับผมที่ท่านใดสนใจมองหารถไถมือสองไว้ใช้งานก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับผมช่องทางรถไถมือสองร้านไอเทคเตอร์ด้วยครับผมวันนี้ครับ ก็มีสินค้าของดีราคาถูกมานำเสนออีกเหมือนเดิมครับ 195,000 บาทนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับผมทางร้านก็ขอจบการถ่ายทอดสดไปเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ